ข่าวดีมาอีกแล้วค่ะ คลังเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง คุณสมบัติผ่าน รอรับเงินได้เลย เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้เปิดเผยว่า มาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com รวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านราย ซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา โดยในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย พบว่าผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย โดยมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิการชดเชยรายได้ตามมาตรการ 5,000 บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ทั้งนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านราย และกระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้ว 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 29 เมษายน ปี 2563 และในวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 จะโอนเงินผู้ได้รับสิทธิ์อีก 480,000 ราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 63 ให้เสร็จสิ้น ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนรวมเป็น 2 เดือนจำนวน 10,000 บาท โดยวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ www เราไม่ทิ้งกัน .com จะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนที่เคยกดยกเลิกการลงทะเบียนแบบไม่ตั้งใจ สามารถเข้ามาทบทวนสิทธิ์ หากคุณสมบัติตรงกับที่ระบุก็สามารถรอรับเงิน 5,000 บาทได้ นายลวรณกล่าว ล่าสุดกระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังจะโอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 2.6 ล้านราย ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินควบ 2 เดือน คือรอบเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมเป็นจำนวน 10,000 บาท โดยจะเริ่มโอนเงิน ในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2563 เนื่องจากวันที่ 1-4 พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะ เราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน มาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะ มีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด 4. จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงสามารถตรวจสอบสถานะได้ และหลายคนก็ต่างสงสัยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน 5,000 บาทนั้นเมื่อไหร่เงินจะเข้า โดยล่าสุดทาง Facebook กรุงไทยแคร์ได้ระบุว่าไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลัง ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างเร็วที่สุด แต่หากท่านตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทางเพจบอกว่าให้รอโอนเงินล่าสุดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมเงินเข้า 3 วัน ทีมข่าวได้รับรายงานว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเตรียมเช็คปฏิทินเงินเข้า เดือนพฤษภาคมปี 63 ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยจ้า เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2563 เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ 200-300 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ารถโดยสารสาธารณะ ได้คนละ 500 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท 45 บาท 3 เดือนรูดลดค่าก๊าซได้ 1 ครั้ง เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 63 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ รายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท รายได้ 31,000 ถึง 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท เงินคืนภาษี 5% ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้ว ใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีแวต 5% คืนเข้าบัตรตามยอดการใช้จ่ายเช่น จ่ายผ่านบัตร 100 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 5 บาท จ่ายผ่านบัตร 500 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 25 บาท จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 50 บาท เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2563 เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าได้ไม่เกินคนละ 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ MEA สำหรับการชำระค่าเงินไฟฟ้า กับการไฟฟ้านครหลวงนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อน จากนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนในภายหลัง ล่าสุดกยศ.ให้เงินสูงสุด 3,000 บาทต่อเดือนเยียวยา กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ปรับเกณฑ์รายได้ครอบครัวผู้กู้เป็น 3.6 แสนต่อปี พร้อมเพิ่มค่าครองชีพให้ทุกระดับ สูงสุดได้เดือนละ 3,000 บาท เมื่อวันที่ 30 เมษายน สำนักข่าวได้รายงานว่านายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของประชาชนจำนวนมาก กองทุนขอยืนยันว่าผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่มีเงินส่งให้ลูกหลานได้เรียน เนื่องจากกองทุนมีเงินเพียงพอให้ทุกคนได้กู้ยืมเรียนอย่างแน่นอน โดยในปีการศึกษา 2563 กองทุนได้ปรับเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะเกี่ยวกับรายได้ครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จากเดิมรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี เป็นไม่เกิน 360,000 บาทต่อปี อีกทั้งกองทุนได้มีการปรับเพิ่มค่าครองชีพรายเดือน ให้ผู้กู้ยืมทุกระดับการศึกษาอีกรายละ 600 บาทต่อเดือน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิม 1,200 บาท เป็น 1,800 บาทต่อเดือน ส่วนระดับ ปวช ปวส ปริญญาตรีจากเดิม 2,400 บาท เป็น 3,000 บาทต่อเดือน นายชัยณรงค์บอกด้วยว่านักเรียน นักศึกษาที่กำลังมองหาโอกาสทางศึกษา เพื่อต่อยอดสู่สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักโดยเฉพาะสาขาวิชาที่อยู่ในโครงการส่งเสริมการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อรองรับ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายและ 3 โครงสร้างพื้นฐาน โดยให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่กู้ยืมที่เรียนระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาที่กำหนด จะคิดดอกเบี้ยอัตราไม่เกินร้อยละ 0.5 ต่อปี สำหรับผู้กู้ยืมระดับปริญญาตรีจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 30 สำหรับผู้กู้ยืมระดับอาชีวศึกษาจะได้ส่วนลดเงินต้นร้อยละ 50 เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และภาคธุรกิจ พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC รวมถึงเป็นการป้อนกำลังคนในสายอาชีวะ สายวิชาชีพที่ยังขาดแคลนสู่ตลาดแรงงานทั่วประเทศ ทั้งนี้ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายประกอบด้วย 1. อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต 2. อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 4. การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 6. อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ 7. อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ 8. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 9. อุตสาหกรรมดิจิทัล 10. อุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจร และ 3 โครงสร้างพื้นฐานได้แก่ 1. อุตสาหกรรมระบบราง 2. อุตสาหกรรมพาณิชย์นาวี 3. อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ทั้งนี้กองทุนได้เตรียมงบประมาณให้ผู้กู้ยืมจำนวนประมาณ 34,000 ล้านบาท สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่คาดว่าจะกู้ยืมในปีนี้จำนวน 590,000 ราย ซึ่งเงินที่ใช้ในการให้กู้ยืมดังกล่าว เป็นเงินที่ได้รับชำระคืนจากผู้กู้ยืมรุ่นพี่ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา ขณะนี้กองทุนได้เปิดระบบ e-Student Loan เพื่อให้นักเรียนนักศึกษายื่นแบบคำขอกู้ยืมล่วงหน้าแล้ว ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.studentloan.or.th หรือสอบถามได้ที่ LINE @กยศหรือ 020164888 ผู้จัดการกองทุนกล่าว